สวัสดีครับ คลิปนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากครับพอดีผมจะมาพูดถึงว่าเมื่อเช้าผมสั่งคีย์บอร์ดนะครับ สั่งเข้ามาเอามาใช้เองนะเป็นคีย์บอร์ดไร้สายนะครับแล้ว มันมาส่งแบบเร็วนะเร็วมากเลยนะครับเร็วจนผมประหลาดใจเลยนะครับเพราะว่า ตัวเนี้ย ผมสั่งเมื่อเช้านี้นะฮะ สั่งเมื่อประมาณ9โมงอะไรประมาณนี้นะครับ9โมงเช้าอะไรเงี้ยนะผมจำเวลาแน่นอนไม่ได้สั่งประมาณนั้น 8-9 โมงอ่ะตีว่า8โมง9โมงประมาณนั้น แล้ว มันก็เป็นเขาเรียกว่าส่งด่วนนะครับ ของ Shopee นะครับ แล้วเนี่ยเขามาส่งแล้วนะครับตอนนี้ประมาณ10โมงกว่าครับ ก็ถือว่าเร็วครับ ส่งได้รวดเร็วนะฮะแต่ว่าของเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเค เนี่ยครับ ก็ตัวนี้มันเป็นคีย์บอร์ดไร้สายนะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือมันเป็นฐานชาร์จในตัวนะครับทำให้เราประหยัดเรื่องของไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เป็นยี่ห้อนุกโว นะถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะฮะ เนี่ยฮะรุ่น NKB 112นะอันนี้ไม่น่าจะเป็น3นะน่าจะเป็นตัว B นะครับ น่าจะเป็นตัว B นะอันนี้ NKB นะ112นะครับ ก็เป็นคีย์บอร์ดไร้สายนะครับ ตามรูปนี้นะ แล้วก็ มาแกะดูครับ โอเคมาเรียบร้อยนะครับ ในกล่องมีอะไรฮะ มีสายฮะมีสาย USB ให้มานะครับ เป็นสายอะไรเป็น Type C นะครับเนี่ยครับ สาย Type C นะครับก็เป็นสายชาร์จนะ มีแต่สายนะไม่มีอะแดปเตอร์นะครับ โอ้ถ้าแถมอะแดปเตอร์มาอีกก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับตัวนี้ผมซื้อมาในราคา ไม่ถึง200 บาทนะครับเพราะว่ามันมีส่วนลดนะครับ ประมาณนี้เนี่ยครับ โอเคอยู่นะเพราะว่า ลักษณะของปุ่ม มาเทียบกับของเก่าที่ผมใช้อยู่นะครับ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้นะครับจะสังเกตว่า มันคล้ายกันเลยนะ มันคล้ายกันเลยแหละนะเพราะว่า ลักษณะของปุ่มทุกอย่างนะครับ ขนาด อย่าว่าแต่คล้ายเลยต้องบอกว่า น่าจะเรียกว่าเท่าเลยยังว่าได้เลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยฮะ ผมให้ดูครับ คือตัวเนี้ยผมใช้มาประมาณสัก2อาทิตย์3อาทิตย์นะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าดีอยู่นะครับตัวนี้ถือว่าดีอยู่นะครับ เนี่ยฮะเวลาพิมพ์ก็จะมีเสียงอะไรอย่างนี้หน่อยนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนวกหูจนน่ารำคาญอะไรหรอกนะครับ นะตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับแล้วก็เป็นแบบชาร์จเหมือนกันนะครับนะ เนี่ยเป็นแบบชาร์จนะ Type C นะครับ เพียงแต่ว่าที่ผมตัดสินใจซื้อ ไอ้ตัวนี้เพิ่มเนี่ยเพราะว่า มันมีตัวเลขให้เราคีย์ได้นะครับอันนี้ไม่มี นะครับ อันนี้ไม่มีนะเพราะว่าที่ผมตั้งใจครั้งแรกเลยเนี่ย นะผมใช้กับเครื่องที่เป็น เครื่อง Mac Mini M4 นะครับ ทีนี้ผมใช้คีย์บอร์ดตอนแรกผมก็จะใช้กับคีย์บอร์ดที่เป็นคีย์บอร์ดของ Windows PC ปกติก่อนนะครับเพราะว่าคีย์บอร์ดของตัว Mac เองอ่ะราคาจะค่อนข้างสูงนะครับประมาณ จำไม่ผิดก็ประมาณ 3-4 พันขึ้นนะครับที่เป็นของ Mac นะครับ ทีนี้ผมก็เลยพยายามใช้ ไอสิ่งที่มีอยู่ก่อนก็คือคีย์บอร์ดที่ผมมีอยู่แล้วก็ใช้ประจำอยู่นะครับทีนี้ไอตัวนั้นมันใหญ่แล้วมันทำให้เมาส์นะครับ เนี่ยเมาส์ที่เวลาเราใช้เนี่ย เวลามันเลื่อนไปเลื่อนมามันก็จะมาชนกับคีย์บอร์ดเพราะคีย์บอร์ดมันจะวางอยู่ตรงนี้นะครับแต่ทีนี้เมาส์เนี่ยเวลามันมีการเลื่อน นะครับมันเลื่อนมามันก็จะมาชนเนี่ยชนกับขอบคีย์บอร์ดนะครับก็เลยต้องปรับให้คีย์บอร์ดมันสั้นลง นะก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ก่อน แต่ว่าพอเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ปุ๊บ มันก็หนึ่งไม่มีแป้นตัวเลขนะครับไม่มีแป้นตัวเลขแล้วก็ ขนาดมันก็คือเล็กลงก็โอเคแล้วล่ะแต่ว่า ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวมาดูว่าเวลาใช้จริงเนี่ยเวลาเลื่อนเมาส์ไปมามันจะมาชนอีกไหมเพราะว่าตอนนี้ผมใช้จอมอนิเตอร์เนี่ย ผมต่อ3จอเพราะฉะนั้นบางครั้งมันต้องมีการ pan เมาส์มาทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวจะลองดูครับว่าตัวนี้ work ไหมนะแต่ขอชื่นชมอย่างหนึ่งนะครับ ว่าโค้ดส่วนลดที่ใช้ใน Shopee มันมีแบบส่งเร็วนะฮะและส่งเร็วจริงๆนะครับ สั่งเช้าได้สายอ่ะนะได้ภายในวันเดียวนะครับ แล้วก็ไอ้โค้ดส่วนลดอันนั้นมันเป็นโค้ดแบบส่งฟรีด้วยนะครับก็เลยทำให้ไอ้คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับจบราคามาที่ประมาณ180 บาท นะครับ ก็หาส่วนลดกันเองนะครับลองกดเข้าไปดูกันนะ โค้ดส่วนลดเนี่ยผมบอกไม่ได้แต่ละคนมันปรากฏบนหน้าจอไม่เหมือนกันนะครับ ไหนๆก็ไอ้นี่แล้วอ่ะเดี๋ยวมาลองต่อจริงดีกว่านะครับ อันนี้ผมขอ ปิดไปก่อนเลยนะครับอันนี้ตัวเก่านะครับ โอเคนะฮะตอนนี้ผม Connect ผ่านบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการ Connect เนี่ยจริงๆเขามีเขียนที่กล่องนะครับแต่ว่าพอดีผมก็ไม่ได้อ่านหรอกนะขี้เกียจอ่านนะครับเนี่ย อาศัยดูที่เนี่ยฮะที่แป้นคีย์บอร์ดแบบนี้เลยครับ นะก็คือเปิดสวิตช์นะ on off ตรงนี้นะครับ อันนี้แบตเตอรี่ผมไม่ได้ชาร์จนะก็คือมันมีไฟอยู่นะครับแล้วก็เปิดสวิตช์ปุ๊บผมก็กดปุ่ม connect อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็กดไปเรื่อยๆอ่ะนะก็เนี่ยสัญลักษณ์บลูทูธนะมันสามารถ connect ได้ถึง3 channel นะ1 2 3 แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัวที่เป็น USB นะก็คือตัวด้านหลังเนี่ยนะเนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ 2.4 GHz นะก็จะต้องกดปุ่มนี้นะครับแต่ว่าในที่นี้ผม connect ด้วยบลูทูธนะครับ ซึ่งมันคล้ายๆกับไอ้เจ้าตัวนี้แหละนะไอ้ตัวเก่าตัวที่ผมใช้อยู่นะครับเนี่ยฮะ ก็แค่เปิดสวิตช์แล้วก็กด connect เดี๋ยวมันก็เจออะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีการครับเดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึงนะครับ วิธีการก็คือผมก็เข้าไปที่หน้าจอของ ที่ Mac นะครับเนี่ย ฮะ แล้วก็ไปที่บลูทูธครับ เนี่ยฮะแล้วก็จะมองเห็นนะครับ มันจะอยู่ด้านล่างก่อนนะครับมันจะอยู่ด้านล่างให้เลือกนะครับก็คือ nearby device นะ ก็พอเจอปุ๊บคุณก็แค่แตะ connect เข้าไปครับตอนนี้มันก็จะเจอนะครับเนี่ย ยี่ห้อก็คือเจ้า Nubwo NKB112 นะครับอันนี้ connect เรียบร้อยนะครับ ก็ หลังจาก connect เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะลองกด มองเงี้ยจะลำบากนิดนึงมันจะมองว่าผมกดด้วยแล้วก็ไอ้นี่มองแต่จอแล้วกันนะ ไม่ต้องมองตอนผมกดหรอกนะครับ นี่นะฮะคีย์บอร์ดนะฮะ สมมติว่าผมจะปิดนะผมก็แค่กดตัว Command Q นะครับเนี่ยครับก็ปิดอันนี้ไปนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ลองพิมพ์ เนี่ยขยายนิดนึงนะครับเนี่ยฮะพิมพ์ได้เรียบร้อย นะครับ นะ ใช้ปุ่ม Command นะครับ ในการ Control ต่างๆนะครับเวลาเปลี่ยนภาษานะครับเปลี่ยนภาษาก็ต้องใช้เป็น Control Space Bar นะครับ เนี่ยฮะเนี่ยภาษาไทยนะครับมองเห็นหรือเปล่าในจอเนี่ย อย่างเงี้ยนะฮะ ดีกล้องมันจะมุมมันจะไกลสักนิดนึงนะครับ เนี่ยนะฮะ สมมติผม จะลอง เสียงนะฮะเสียงของแป้นคีย์บอร์ดจะไม่ดังจนเกินไปถ้าเทียบกับตัวเก่านะครับตัวเก่าจะดังแต๊ะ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 ไปนะครับตัวนี้มันจะดังในลักษณะเดี๋ยวผมจะลองพิมพ์นะครับ ทดลอง นะ แล้วก็ เอาใหม่นะครับสมมุติว่าเปลี่ยนภาษานะครับเนี่ย อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยครับ มาดูใกล้ๆเนี่ยครับที่พิมพ์นะเนี่ยฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับถ้า ตามความรู้สึกผมนะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับราคาด้วยนะครับอย่าลืมนะครับว่าราคาตัวเนี้ยไม่ถึง200บาทนะครับ เนี่ยนะครับไม่ถึง200บาทนะครับ อันนี้ผมมาใช้กับตัว Mac mini นะครับ แล้วก็ตั้งใจว่าจะ ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะรีวิวไอ้ตัวนี้ก่อนนะไอ้ตัวนี้คือตัวแรกที่ผมซื้อมาลองเล่นนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่า เนี่ยจะสังเกตว่าถ้าเกิดว่าคุณพิมพ์เนี่ยมันจะมีเสียง นะถ้าเทียบกับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้จะ เสียงมันจะเป็นคนละแบบและอันนี้จะเบากว่านิดหน่อยนะครับ แต่เรื่องเสียงเนี่ยมันแล้วแต่คนชอบบางคนชอบเงียบบางคนชอบดังนะครับ ส่วนผมยังไงก็ได้นะครับจริงๆผมชอบให้มันมีเสียงดีกว่าเพราะว่าเวลากดแล้วมันจะได้รู้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับเนี่ยฮะ นุบโว ไม่รู้อ่านถูกเปล่านะเนี่ยฮะ รุ่น NKB112 นะครับ ก็ข้อดีก็คือเป็นคีย์บอร์ดไร้สายนะครับแล้วก็ไม่ต้องใส่ถ่านครับ เพราะว่ามันสามารถชาร์จได้นะครับเนี่ยครับ มันมีพอร์ตให้ชาร์จ เนี่ยครับ เป็น Type C นะครับสามารถชาร์จได้เลยครับแต่ว่าอายุการใช้งานหมายความว่าชาร์จต่อครั้งจะใช้งานได้กี่ชั่วโมงเนี่ย ตามสเปคจริงๆเขามีระบุว่าประมาณ40ชั่วโมงนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าถึงจริงหรือเปล่านะครับหรือว่าเกินมากกว่านั้นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าตัวที่ผมเคยใช้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตั้งแต่ผมซื้อมาแล้วผมชาร์จเป็นรอบเดียวก็คือครั้งแรกเลยนะครับ ผมใช้ต่อวันผมใช้วันละไม่ต่ำกว่า10ชั่วโมง นะครับแต่ว่าพวกนี้มันจะมีระบบเขาเรียก auto แบบ auto off ก็คือปิดอัตโนมัติในกรณีถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้นะครับ ตัวนี้ถือว่าโอเคนะแบตเตอรี่ถือว่าโอเคนะครับใช้มา เรียกว่า2สัปดาห์โดยประมาณแล้วนะครับยังไม่ต้องชาร์จมันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ